สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai จะพาเพื่อนๆมานั่ง เรือกินลมชมวิวนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ ไม่มีใครนะคะเรือ มี Yuk Thai คนเดียวนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศ เขานั่งแอร์กันหมดนะคะข้างล่างเป็นแอร์ข้างบนเป็น แอร์ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเรือสวยนะคะ พาเพื่อนๆมานั่งกินลมชมวิวกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้เป็นท่าเรือนอร์ธพอยต์นะคะ ท่าเรือนอร์ธพอยต์ ตอนนี้เรือก็ออกจาก ท่าเรือนอร์ธพอยต์แล้วนะคะเพื่อนๆ ชมวิวสวยๆกันนะคะ ข้ามไปฝั่งเกาลูนนะคะท่าเรือนอร์ธพอยต์มันมีสองท่า อีกด้านหนึ่งก็ไป ฮงฮัมนะคะ ชมวิวกลางทะเลนะคะสวยๆ ขวามือก็เป็น ท่าเรือนอร์ธพอยต์นะคะด้าน ฝั่งซ้ายนั่นก็เป็นฝั่งเกาลูนนะคะ ล่องไปทางใต้นั่นก็เป็นไซต์วันหอนะคะเพื่อนๆไซต์วันหอ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ มานั่งกินลมชมวิวนี่เรือสำราญนะคะเพื่อนๆเรือสำราญ จะเห็นนะ เรือสำราญนะคะ นี่เรือก็ ข้ามฝั่งมากลางทะเลแล้วนะคะเพื่อนๆข้ามฝั่งมากลางทะเล ก็มีเรือสีชมพูนะคะเรือสีชมพูก็ไปอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นนี้นี่มีเรือสำราญนะคะเพื่อนๆลำใหญ่มาก ไม่ทราบมาจากประเทศไหนนะคะเพื่อนๆนะลำใหญ่สีขาวนะ เพื่อนๆ ไม่ทราบจะเห็นไหมซูมแล้วเห็น ลำใหญ่มากเพื่อนๆ ตอนนี้เรือก็ออกมา กลางทะเลแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งฮ่องกงนะคะ ชมวิวไปด้วยนะคะเพื่อนๆชมภูเขาชมวิวภูเขาสูง วันนี้วันอาทิตย์ พา มานั่งเรือกินลมชมวิวกันนะคะยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเกาลูนซิตี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบินเก่านะคะเพื่อนๆไขตักนะคะ สนามบิน ข้างบนเรือนี่ก็เป็นแอร์ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆแอร์ธรรมชาติ เป็นเรือสำราญนะคะเพื่อนๆด้านนี้ก็เป็นฝั่งฮ่องกงนะเพื่อนๆที่เห็นนั่นฝั่งฮ่องกง มาตึกนี้ก็เป็นตึกย่านฝั่งเกาลูนแล้วนะคะ ฝั่งเกาลูนสามารถเดินไปถึงหงคำนะคะเพื่อนๆมีท่าเรือนะคะข้ามไปเซ็นทรัลนะคะ เห็นไหมเรือ ลอยลำหาปลานะคะเพื่อนๆเนี่ยหาปลา ตกปลาตกเบ็ด ฝั่งนี้ภูเขาเยอะนะคะเห็น ตึกยังไม่ได้ขึ้นสูงเท่าไหร่นะคะภูเขา ย่านฝั่งเกาลูน กำลังก่อสร้างนะคะยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ ที่สนามบินเก่านะคะแต่ก่อนนี้ให้ไปเมืองไทยออก ต้องมาขึ้นสนามบินนี้นะคะ อันนี้ Yuk Thai พามานั่งกินลมชมวิวกันนะคะเพื่อนๆ เป็น น้ำทะเลขาวเป็นทางเลยนะคะ ข้ามฝั่งจากฝั่ง ฮ่องกงนะคะ น้ำทะเลก็จะพอจะเป็นสีเขียวแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเมฆไม่บังนะคะเมฆบังก็ไม่ขึ้นเขียวนะน้ำทะเลมันจะสะท้อนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นอ่าวจอดเรือเลยนะคะเพื่อนๆ กำลังก่อสร้างนะอ่าวจอดเรือ เรือลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆเรือยกเรือ ทำการก่อสร้างนะคะ ใกล้จะถึงท่าเรือแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝั่งเกาลูนนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงท่าเรือนะคะ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงท่าเรือ เกาลูนซิตี้นะคะ ท่าจอดเรือ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ